สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับ ก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย TE37 นะครับ เป็นล้อขอบ17นะครับ สเปค 6 รูมาตรฐาน นะครับล้อตัวนี้ลูกค้านำไปใส่กับรถได้หลากหลายเลยนะครับขอบ 17 ผมบอกได้เลยนะกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับ ใส่รถตู้พวกคอมพิวเตอร์ก่อนตัวใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะ สเปคกว้าง 7 นิ้วครึ่ง ล้อตรงนี้เขียนเลยครับ TE 37 เป็นงานบ้านเรานะครับ ไทยอัลลอยนะครับ ออฟเซ็ตอยู่ 20 นะครับ PCD ก็คือรูน็อตนะครับ 139.7 นะครับนะครับ สวยงามชัดเจน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะ ตัวนี้ผมบอกได้เลยถ้าคุณไปเบิกใหม่วงหนึ่งก็ต้องมี 4-5 พัน นะครับ ถ้าเป็นงานตามโดยประมาณ นะครับ ผมส่งต่อให้4วงในราคาไม่แพงของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ ติดใหม่ได้นะครับ มันเป็นสติกเกอร์ไม่มีปัญหาจัดการให้ได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ